วิ่งบอลไปวิ่งบอลไปในตัว
มันมั่นใจบอกมันโน้น มันมั่นใจมันมั่นใจตัวเอง สวยสวยสวย
วิ่งแล้วตับตากันตับตา ไม่ต้องเก็บว่า เฮ้ย ชิงบอลชิงบอล วิ่งจับตาให้กัน
กลางออกเอ็กกลางออก
ตายตาย
ช่องเอ็กช่องอย่าหนีเอ็กอย่าหนี
คนเดียวคนเดียว ยัดเลยด้วยยัดเลย
เฮ้ยลูกนี้แข็งนี่เหรอ ไม่รู้เออะ ลูกเออะ
ว่าอยู่นะว่า
ลูกแข็งมากนะ
ว่าไม่โอยยุง
ถ่ายอกเลยครับนาย
อ้าว
คนเดียวน้องจับร้อยนะ จึงก่อนจึงบอลก่อน
กลางไว้โอกลับมาโอ
อย่าโบเลยอย่าโบเลยนะ
ดีโอดี
ใจใจใจ ระบบกัน ตรงนี้ยืดต่อเดี๋ยวต้องหน้าคนเลย เล็กเอ่อยี่คนละบอลกันเล็ก เล็กวิ่งไปช่วยลังบอลด้วย
ใหญ่เขาวิ่งใหญ่เขาวิ่ง วิ่งเลยต่อมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยคว้าอยู่คนนึงนะโอ้ยคว้าอยู่คนนึง คนเดียวนะ ด้วย
กลางไว้ฟาริสกลางไว้ดี
หน้าคอน เต็ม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 
ขอโทษการขอโทษการ
ข้างซ้ายเราไปจุ๊บทราบเลยนะเราแยกอีก
ช่องโอช่อง ดีโอดี
ไปหลังกันไป กลางตัวนี้ตัวตายเลยกันตามมาตัวตายก่อน
ดีเอกดีสวยแล้วสวยแล้ว สวยเอ็กหน้าหน้า
ไม่ได้ มาหน่อย
หน้าหน้า
การเล่นการเล่นน้อง
มากัน
ดี
ไปหลังไปหลังไปโดนวิ่งหลังไปเหมือนกัน
เลี้ยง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 
เดียวคนเดียว
เอ็กมาเอ็กมา
ดีโอมาโอ
เอ็กมา
เอ็กมา
วิ่งระบอลกันวิ่งระบอลกัน ตัวตายตัว
ไม่เอาไม่เอาเบียดตามไปกันตามไปกันตามไปกัน
ตามเลย คนเดียวกันลงเรา คนละคนเดียวปักคนเดียว
เอ็กเอ็กใส่ตัวเอ็ก
ดีโอดี สวยสวย ไอ้หลิม ไปเอาไอ้วุฒิกลับมาไป
เอ็กว่าดิเอ็กว่าดิ
ได้ได้โอ้ไอโอ้ได้โอ้
ยิงมา
มามามาเอ็กมาน้อง
เตียงเตียงเตียง
หายเลย
เอ็กอะ
มามา
ช่องเอ็กช่องอย่าวิ่งหนี
ล้มอยู่ก่อนล้มอยู่ก่อน
ขอโทษกันขอโทษกัน เนาะ
พี่โจ้
สงสัยจะได้ลงมาเล่นอีก
เลยกันนี่
มาเลยมาเลย
โอ้ยโอ้ย
มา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 
กลางไว้โอกลางไว้โอ กลางไว้โอ
วิ่งระบอลเลยกัน ตับตาตับตาระบอลกันเนี่ย ยกกันมีคนเดียวมันนะไม่ได้ต้อง
โอ้โอ้ โอ้
โยนแล้วโยนแล้วโยนแล้ว
เนี่ยระวัง
ขึ้นมาขึ้นมาน้อง
ไป คนเดียว ขึ้นไปขึ้นไปดันขึ้นไป
มามามา
วิ่งระบอลด้วยกันนะวิ่งระบอลด้วยกัน
ล้มล้มล้ม ไปเลยไปมาจ่ายวางนะจ่ายวางนะจ่ายวางนะ
โอ้ เปลี่ยนแผนเปลี่ยนแผน ต้นคริสต์มาส
เออเดี๋ยวช่างที่มาทำบ้าน
โอ้เล่นเกมรับตรงกลางด้วยคราวนี้
ไม่ไม่ไม่ดีแล้วดีแล้ว
ไม่ทันขาดคำกำลังจะเปลี่ยนแผนอยู่
ไปเข้าแถวว่าง
ไม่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 ไปยิงไม่ตาย
เปิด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 
เว้ย ไม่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 ตุ๊ดตุ๊ด
คนเดียวเดียว วิ่งรับวิ่งชิงบอลเหมือนกันเนี่ย วิ่งชิงกันวิ่งชิงกัน
เปลี่ยนไปก่อน
เล็กเล็กตายตายตาย
วิ่งวิ่งตามตาม
ดีโอดี
ไปพี่ไก่
เดียว
ด้วย
นั่นเลย
เอาเลยเยี่ยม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 พลังมาเลยก่อนพลังมาเลยที่
ยังใช้ก้อยเลยลงมาได้
อ่าแบ็คเก็ตเลยดิ
ยังใช้ก้อยเลยลงมาได้
โอ้โหมาแล้วบอลด้วย เดี๋ยวเดี๋ยว
ยังมาเลยขึ้นมา วิ่งกับบอลได้เหมือนกัน วิ่งกับบอลได้กันบอลนี้ยัง
มาช่วยฟาริสไล่แล้วโอ
ยอด
เปลี่ยนแผนโอเปลี่ยนแผน
ไอ้คนก็บอลเลย
ขึ้นไป มาเลยขึ้นเร็วนะ
ลงไงล่ะโอ้
ตามมาตามมา
ไปจ่ายป้าได้หมดจ่ายป้าได้หมดไปโอ้
มามา
อย่างมากอย่างมาก
แมนแมนแมน
เอ็กไม่ต้องไปเอ็ก
ได้แล้วจากนั้นไปเลยนะ
ไม่ต้องตามไม่ต้อง ตาเลยตาเลย
พร้อมเล่นเลยครับพร้อมเล่นเลยครับคน
สิบห้านาทีอุ้ย ไอ้ล้อไปไหนอะ ล้อ เปลี่ยนแผน
ช่วยช่วยช่วยไปไป ช่วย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 
เดินไปช่วยเลยอ่ะ
ชุ่มชุ่ม
มามามาเลยมาเลย
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยกันไปเลยเข้าไปก่อน
เรียกเด็ก
ได้ได้
คนเดียวยัง
ไม่คนไม่คน
คนเดียว
อย่าปืนเองอย่า
เช็ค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 กันแดง
ใหญ่ตายใหญ่ตาย เอาไว้ไว้
กลางไว้โอกลางไว้
หลังเข้าไปก่อนเดี๋ยวเราคนนี้ด้วย
เก็บเล่นเล่นเล่น
เล็กก่อน
โอ้ยจาน
เฮ้ย เลยเบอร์ลังกำลังดี
จาน
เอาอย่าเต้นเลยเดี๋ยวไปได้วะ ไปไม่ได้แล้ว
ตัวแล้ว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 
บอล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 
คนเดียวพอคนเดียวพอเล็กคนเดียวพอ ตัวแล้วกันที
พร้อมเลยเล่น
เล็กซ้ายตรงนั้นเลยซ้ายเออเล็กเล็กเล็กซ้าย ซ้ายเลยซ้ายทีก่อนซ้ายทีก่อนซ้ายเลย
เอ็กยูเอ็กยู เอ็กกลับมาเอ็ก ดีเอ็กดี ดีเอ็กดี ถึงตัวหยาดถึงตัว เฮ้ย
ไปเลย
คิดเรากัน
ดี
ดีมาสองว่างไม่มานานเปิดเลยเปิดเลยปัดเปิดได้เปิดเลยไม่มานานแล้วเปิด
คนเดียวคิดคิดเราบอลกัน
เดินติดเดินติด กลางไว้โอกลางไว้โอ โอมากลางไว้โอ ประกบเขาเลยโอตัวทำเกมเขาอ่ะ เออไม่ให้ได้บอลเลยโอ
คิดเราบอลกัน
อ่ามาที่ข้ามาข้าข้าข้า
ใส่ใส่ใส่
ตัวตัวตัว
เหรอ มันจะมีคน
ไม่ไม่ไม่เป็นเป็นเป็น
ในตัวเลยบ้านเนี่ยในตัวเลยไม่ต้องเจือ กินต่ำอีกมาเลย
ว่าโอ้ยอยู่นะว่าโอ้ยอยู่ว่าโอ้ยอยู่ น้องว่าโอ้ยอยู่
มาเอาบอลโอเอาบอล ดีดีดี
เร็วเร็ว
จับจับ
ตัวแกเองตัวแก
ไปไป
ดี
ไป
ไปไปไป
เดี๋ยวกิน บอลเร็วได้
นี่ไปคนนึงนี่
โอเอาคนหนึ่งเบอร์ห้าโอ
เดียว
เจอไปบอลกันเจอไปบอลกัน
ปุ๊บ
ดี มั่นใจเอ็กมั่นใจเอ็กทำได้เอ็ก ลูกซ้อมเอ็กลูกซ้อม
ไปไป อย่าโยนหลังพื้นเลยล่ะ
ขับตาให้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 
ไปโอไป ไป
เลยเลย
ท้องแล้วกลางรองท้องนี่ปรับเองกัน
ดมไปดมไปดม
เดี๋ยวตดได้ไหมดิ
เน้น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 
ตามไปดมไปตามไปดมไป
เอ็กดูตัวเอ็ก
เล่นตัววิ่ง
ไปเลยไปเลยไป
ก่อนก่อนเล่นก่อน
ดี
เฮ้ย เอามา
เดี๋ยวเดี๋ยวแต่ไปก่อน
กลางไว้โอกลางไว้
เล่นได้
เบอร์ยี่สิบสามโอ
ไอ้ไอ้
เบอร์ยี่สิบสามโอบังไว้เลย
โอ้ยคนเยอะเยอะเยอะกันได้
ดีเอ็ก
ไม่ปวดไม่ปวดไม่ปวดนะ
haiเลยhai hai ไม่รู้แต่มีอย่างยุ่งเฉยแต่มีก็เลย
ล้างยัดล้าง
เตาเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตามตีเลยเอาก่อนขึ้นไปขึ้นไป
ติดเลยโอเบอร์ยี่สิบสามโอ ดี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  เพราะบางจังหวะคือทำเกมเขาตรงกลางขึ้นมา
ดีได้ยังไงได้ยังไง ไม่ปวดไม่ปวดนะ
เบอร์ยี่สิบสามโอดี
ไป
เลยไปเลย
คนเดียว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 
มาแล้ว
ไม่วิ่งเลยอ่ะ
โอ้
ไปดิวิ่งนี่
โอ้
ไปเลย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 
กลางไว้โอกลางไว้ฟาริสไม่อยู่
บ๊อบเลยล่ะล่ะไป
ไอ้ฟาริสไม่อยู่ไอ้ฟาริสไม่อยู่กลางไว้โอ
แม่เดี๋ยวฉันเดี๋ยว
บังไว้โอบังไว้
เดี๋ยวฉันเดี๋ยวฉันเดี๋ยวฉันมาเลย เดี๋ยวฉันลาดก็หัวเลย
กันพี่กันพี่กันยายก็เลยบน
กลางไว้ฟาริสกลับฟาริสกลับโอ้กลาง
นาทีนาทีนาทีเลยให้ไป
กลางไว้โอกลางไว้โอ
เล่นเลยครับเล่นเลยครับ
ไปฟ้ากันไปฟ้ากันไปฟ้ากันไปล่อกันไปล่อกันไปล่อบอลไป
ติดเอ็กติด
วิ่งกับบอลกันเลยวิ่งกับบอลกันใต้บอล
เอ็กติด
ใต้บอลกัน
ดมดมดี
เดินเดินเดิน
หลังเข้าวันนี้หลังเข้า
ดี
เอาละละเข้ามา
สู้เขาโอสู้เขา
ได้ได้ได้
เดี๋ยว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 
จาน
อะไรเรือเลยเราได้ที่บ้าน
สี่ห้าสี่ห้า
เรื่อยเรื่อยเรื่อยการจังหวัดไม่โทษเก่ง
เปลี่ยนเลยดีกว่า
ไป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 
กว่าคุณกว่า
ดีโอดี
ตามมาตามมา
ดีเอ็ก
จิ้มจิ้มไป อย่าแคบ ด้วย
เปลี่ยนตัวจ้าเปลี่ยนตัว
ตัวแล้วเปลี่ยนตัว
อุ้ยอุ้ย น้ำ สู้เขาโอสู้เขา
เล่นครับเล่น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  ไปก่อน
โอ้ยเดิมเลยเดิมเลยไปแลกกันก็เขาไปเก็บเลยไป
เนาะโอเมื่อกี้ปล่อยเลยนะ มันไม่
มาดอกกวักมาดอกกวักดอกกวักเลย
บ้านบ้าน
เราจุดล้นนกไป
บอลหน่อยครับบอลครับเฮ้ยเย็ดยิงไปเย็ดที
เราจุดล้นนกกวักไป
เด็กกันลงโอ้ยโอ้ย
เล็กเต้ อย่าลบมาโอ้เดี๋ยวเล็กเต้ไปดาว
หลังคาวะ
เอาบอลเอาบอลวุฒทำบอล
หลังตัวหลังตัวหลังเลย
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปไป
ไม่เอาไม่เอาไม่
ไปไปด้วยน้องโอ้วนวนวนยิง
เฮ้ยเหนียวเหนียวว่ะเหนียวว่ะ
ปันปัน
โดมไม่ต้องไปแล้วโดม อย่าเข้าให้ถึงอย่า
เดี๋ยวตัวล่างตัวล่างตัวล่างไปเล็กตัวล่างเล็ก
เน้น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 
อย่าอ้วงอย่าอ้วงเราต้องเราต้องไม่ต้องอ้วง
ไม่ตึบไม่ตึบ เฮ้ยมาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
น้องเขาเล่นนะ
ป้ามารีบป้าไปป้าไปป้าไป
เฮ้ย
ไปไปวนวนวนไปไปไป
ได้
มีช่วยมีช่วย ช่วยกันช่วยกัน
ไม่เอายังไม่เอายังไม่เอา
กันกันกัน
เดี๋ยวเลยแม่เอ๊ะเอ๊ะ
เลี้ยว
เดี๋ยว
พี่โอพี่โอพี่โอ
เฮ้ย กลับเอ๊ะกลับ วิ่งกลับ
ไปเลย
โอ้โอ้ไปที่สามอ่ะ มันหมดว่ะตรงกลางเรามันหมดว่ะ โอ้ยล็อก เปลี่ยนตัวจ้าเปลี่ยนตัวโอ้
เด็ดเฮ้ยเล่นเกมเล่นเกมมากมึงเล่นเกมมา โอ้เล่นเกมมากไปไหนเลย
กันเลยกันเลยกัน
เฮ้ย มึงต้องกดสามเหลี่ยมดู
เขาไม่ถอนเขาไม่ถอนแล้วเขาลุย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตีตีตีลงเลยตีลงเลยมึงเล่นตรงไหนให้ตี
ดอมดอมใจ
รักลงไปกันมึงตำแหน่งมึงไหนกัน บอล
ใจเย็นดอมใจเย็น
กรรมการชี้มุม บางนันชี้
หลังนี่นะ
คนเดียวคนเดียว
มามามาเขาเขายับมองเขายับไม่เบื่ออย่าไปยับเพื่อเขา
พ่อพ่อพ่อ
ใจเย็นใจเย็น
เล่นตามเกมเล่นตามเกมอย่าไปยับตามเขา
ล็อกซ้ายนี่
เน้นเน้นหน่อยล้อเน้นเน้นหน่อย กลางไว้วุฒกลางไว้
เลยกันเลยกันนะ เล็กตรงนี้ซ้าย
เดี๋ยวก็กันรัก รีบรีบสองมือ เกมพลาดได้
บังใจ
ป้าไปเล่นป้าไปเล่น
กลับกลับวุฒกลับกลับที่กลับที่
ได้
ฟาริสกลับฟาริส
เกมเกม
วุฒวุฒ
ป้าที่ป้าไป
ตัววุฒ
อย่าพลาด เจ็ดป้าไม่จะมีเรื่องแล้ว
ไอ้ฟาริสเป่าปากแล้ว
อย่าให้มันในเกมเลยในเกมได้มันพลังไม่หมด มันของจริงหมดพลัง
ล้อล้อ
ตามมารัก ตามตามรักตามปล่อยตายกันนะน้ำ หมดแรงเร็วรักกัน
เอ๊ะอย่าหนีไปเอ๊ะ
อะไรอะไรบ๊อบบ๊อบ บ๊อบปราวุธ
ล้างอ่ะ
บนบนบน บนเริ่มล้างนี่
เกมตามเลยเกม
กันกัน
ตามมาเฮ้ยตามมาตามมาอย่าอย่าเรียกได้บอลเลย
มาได้มาได้เบียนมาเบียนมา
เครื่องหรอก
หลังเข้า
เฮ้ยตั้งเกมไหมตั้งเกมไหมอย่าเรียกเราไหม ตั้งเกมไหมตั้งเกมไหมเอาเอา
กลางไว้ล้อล้อกลับมาล้อ ปาริสไม่อยู่ เบอร์ยี่สิบสามมาล้อ ติดวุฒเดินนี่เดินเข้าเดินเข้าวุฒ ดีล้อดีล้อ ดีล้อ ดีล้อ
อ่ะเด็ดเด็ดอะไร
ดีแล้วตายหัวหน้า
วัดรามเรียน อะไรป๊อปไปได้เลย
จับไก่จับนะ
กลางไว้ล้อกลางไว้ ดี
เฮ้ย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 ป้า ทำเร็วที่ทำเร็วที่เอา เจ๊กเจ๊กรับบอลมาไง
กลางไว้ล้อกลางไว้
ป้าปันปันปันไปไง
ล้อแกไปไหน
ปันนู้นปัน
ล้อ
บอล
ลอยล้อก่อนลอยล้อก่อนวุฒ
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ลอยล้อล้อไปล้อ
ปันอะไรอะไรกลางกลาง
มดอย่ามดอย่ามด
ได้เราเลยเกมได้เราแล้วทำมาทำไม่ได้
มันหมดแล้ว
เจ๊กรับบอลเจ๊กรับบอลดีกิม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  กิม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 ไปโยนโยนไปนู่น อะไรปันได้ ด้วยปัน อะไรปันอะไรบีบเข้าไปเลย
ยิงได้ยิงเลยเอาเอาล็อกล็อกตีเดิมล็อกตีเดิม
กูไม่ลงแล้วกูแน่
โดมกลางไว้โดมกลางไว้
กูได้นุ๊ก
โดมกลางไว้
เอา
นั่นเละดูลักเดียวเดียว
นะนะ นะอย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
ได้นะ
เวลาจาน
เดียวเดียว ได้ป่ะได้ขึ้นมาเลยนะ
โอ้รักเมื่อปนันก็ไม่จับบอลรักเออ ก็ให้เลยเมื่อปนันนั้น
ล้างล้างก็ไม่ได้
เดียวเดียว
เย็นเย็นเย็น
เบิ้ลเองเลยไม่ขนาดนั้นไม่ต้อง
กลางไว้กลางไว้ดีล้อดี ดีล้อดี กลางไว้ล้อนี่ขอให้บูทนี่ขอให้บูทกลางไว้ล้อ
วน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 
ป่าได้ป่าได้รับบอลที่ปัน
เดินติดเดินติด
บอลที่ปันบอลที่ปัน ได้ปันได้
ยิงมายิงมั้งเลย
อืมป่า
เดี๋ยวก่อนมือจาน โดนหัวจานโดนหัว
ระวังด้วยระวังด้วยมึงนะ
มึงยิงงามนั่นเลยไหม เฮ้ยอย่าเล่นเต็มเอาเล่น เตือนตัวไอ้เรื่องนี้ระบอลนั้นเราเล่นได้เราเล่นเราเล่นได้
ไปเลยเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สอง
เดี๋ยวเล่นไม่ออกทำไรเป็นยางมาเลย
เอกเบอร์สองเบอร์สอง
ด้วย เริ่มดิบุญ
งามมาเลยทีเดียวเอาละ
เตะไปเตะไปมามามา
ไอ้แม่นี่ตีแม่ตีแม่ตี
เฮ้ย
ด้วย
ตัวลัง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 
เฮ้ย
ไอ้มันไอ้แม่ไอ้แม่ไอ้แม่
ล้อกลับล้อกลางไว้ล้อกลางไว้
ไอ้แม่นี่ไอ้แม่นี่ติด เลย
ดีวุฒดี
อยู่นี่อดลา อยู่นี่อดลา
ติดวุฒติด
ไม่บ้าไว้บ้านล่ะ
ล้อกลางไว้ล้อ ยี่สิบสามล้อยี่สิบสาม
ด้วย ยาวเลย ไปไป
แมตช์นี้เนี่ย